พูดได้เต็มปากว่าตัวอย่างนี้ทำให้น่าดูขึ้นไปอีกนะสำหรับภาค3นี้นะรอแทบไม่ไหวใน วันที่1ตุลาคมนี้ประมาณเดือน2เดือนได้ดูแล้วนะครับผมตัวอย่างนี้ เรามาดูกันทีละภาพเลยไหมว่า มันบอกอะไรบ้างนะในตัวอย่าง อ่ะภาพแรก แน่นอนว่าไทม์ไลน์ของภาค3เนี่ยจะเล่าในช่วง ปี2519นะที่จังหวัดกาญจนบุรีเรารู้อยู่แล้วเนาะ ที่บ้านหลังเดิมแล้วผมไม่รู้สึกบ้านหลังเดิมผมจำมอไซค์กับ ที่นั่งกินเหล้าของพี่น้อง3คนได้ นี่ก็เป็นฉากหยอกล้อกันเหมือนอารมณ์ว่า ครอบครัวกลับมามีความสุขอะปีนึงอะแล้วหยาดก็ไปอยู่กับคุณมินเขาชื่ออะไรนะไอ อะไรนะที่มาแต่งงานกับหยาดในภาค2อะผมจำไม่ได้ละ คนนั้นแหละหยาดก็ไปท้องเนาะเนี่ยท้องโตกลับมานั่งกินข้าวด้วยกันทั้งครอบครัวแต่ไม่มีแค่แย้ม แล้วก็มีบทสนทนาว่าพี่ยักษ์จะกลับไปเป็นทหารอีกหรือเปล่า แล้วพี่ยักษ์ก็บอกว่า โอเคจริงๆพี่ก็อยากกลับไปเป็นทหารนะแต่ว่า พี่ก็อดห่วงครอบครัวไม่ได้ก็เหมือนอารมณ์ว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะทั้งภาค1ภาค2มา เพราะผีชุดดำอ่ะ ทำให้ยักษ์เนี่ยไม่สามารถทิ้งที่บ้านไปได้จริงอดเป็นห่วงไม่ได้จริงก็เลยต้องอยากจะอยู่เป็นเสาหลักเป็นคุ้มกันให้เผื่อเวลา เจอภัยอะไรเงี้ยยักษ์จะได้เป็นคนที่ ต่อสู้ให้ครอบครัวได้อะไรเงี้ยพี่ยักษ์ก็เป็นห่วงอ่ะพี่คนโตเนาะ อดห่วงที่นี้ไม่ได้พี่ยักษ์บอก นี่ไอ้ยอดก็หยอกล้อพี่ยักษ์ไปนะ นี่ตีนถีบกันภาษาพี่น้องผู้ชาย อันนี้น่าจะเป็นซีนที่พี่ยักษ์น่าจะได้คุยกับหยาด2คนนะ อยู่ในซีนด้วยกันแล้วก็หยาดบอกว่าแย้มคงดีใจนะที่เห็นเราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน และฉากกลางคืนมาอีกแล้ว ยี่มีเปิดประตูมาหายี่สักอย่างนึง นี่มันเป็นบนหลังคาบ้านเหรอ เนี่ย แล้วก็มีผีมาหยิบฟันไป แล้วก็ภาพก็หล่น ขึ้นสตูช่อง3อันนี้ก็เป็นซีนที่โรงเรียนเป็นยี่แบบกำลังเลิกเรียนจะกลับบ้านแล้วแบบ มีบางอย่างถูก จัดฉากเอาไว้แล้ว สร้างสถานการณ์ไว้แล้วอะไรเงี้ย ยี่พยายามรู้ตัวว่าตัวเองน่าจะโดนอะไรบางอย่างก็เลยแบบจะหนี หายใจเฮือกๆแต่ว่าคือเหมือนก็รู้ว่าจะต้องโดนอะไรบางอย่างแน่นอน นี่ในภาพนี้ก็เป็นผีชุดดำที่เราได้เห็นในตัวอย่างแรกนะ ที่แบบมาขี่หลังกัน2คนน่ะที่แบบพ่วงกันมาอะไรอย่างเงี้ย เป็นสแตนอยู่ข้างหลังเนี่ย ผีตัวนี้น่าจะมาลักพาตัวยี่ไป ด้วยเหตุผลบางอย่าง นะ อยากได้ผู้หญิงไปทำลัทธิอะไรหรือเปล่าเหมือนในตัวอย่างแรกเราจะเห็นลัทธิ อันนี้คือตัดกลับมาที่บ้าน เราก็จะรู้แล้วว่ายี่เนี่ยโดนลักพาตัวไปที่บ้านน่าจะทราบข่าวแล้วพี่ยักษ์หรือทุกคนน่าจะอยู่ไม่สุข แล้วก็เลย ไม่รู้ว่ายี่หายไปไหนก็คือมันไม่มีใครอยู่ในสถานการณ์กับยี่ตอนที่ยี่โดนลักพาตัวไปเลย ก็แสดงว่าได้แค่ภาวนาได้แค่แบบว่าพึ่งนู่นนี่นั่นให้แบบ หาเบาะแสเกี่ยวกับยี่ได้เพื่อจะได้ไปช่วยแต่สุดท้ายก็ต้องในซีนเราเห็นในจุดธูป อันนี้เห็นยี่ตื่นมาที่ถ้ำที่หนึ่ง เป็นแบบสถานที่นี่ก็เป็นซีนทุกคนชมรมกันเล่น ผีถ้วยแก้ว มันก็คือน่าจะไม่รู้ว่าจะติดต่อแย้มยังไงอะเนาะคือสุดท้ายเราต้องเลือกทางที่ว่า ไม่รู้จะทำยังไงละไม่มีจะไปถามใครก็ไม่รู้ที่โรงเรียนก็คงไม่มีใครรู้ ก็เลยกูพึ่งแย้มแล้วกัน กูเลยแบบเล่นผีถ้วยแก้วเพื่อสื่อสารกับแย้ม เพื่อหวังว่าแย้มจะได้รับรู้เผื่อจะได้ รู้ว่ายี่อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยจากซีนเนี่ยนะถ้าคาดเดาอะนะ เนี่ย ทายะ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศในลัทธิตัดระหว่างไปนี่ไปด้วย บ่องสโนดเบียง คือผมเดาว่าซีนเนี้ยมันมีการชี้ ผีถ้วยแก้วกัน คือการเล่นวิธีการเล่นผีถ้วยแก้วมันจะแบบ เอานิ้วทุกคนมาใส่แก้วแล้วเหมือน วิญญาณที่อยู่ในแก้วจะพาไปตามตัวอักษรบนกระดานใช่ไหมแล้วเหมือนจะมารู้ทีหลังว่าตัวอักษรบนกระดานนั้นน่ะจะให้คำอักษรมาทีละตัว จนสุดท้ายพอเล่นเสร็จแล้วก็เอาอักษรทีละตัวนั้นน่ะที่ได้มากางดูมาเรียงตัวมาเรียงเป็นคำมาเรียงเป็นประโยคว่าอักษรนั้นน่ะแปลว่าอะไร ซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็เล่นกันเขาก็ได้เบาะแสมาตัวอักษรทั้งหมดมันมาแปลเป็นประโยคว่าบองสโนดเบียง แล้วผมเดาว่าพี่ยักษ์พอรู้แล้ว ว่าได้ประโยคว่าบองสโนดเบียงก็เลยเอาไปบอกกับจ่าประพันธ์ แล้วทีนี้จ่าประพันธ์ก็มีความรู้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็เหมือนแบบผ่านอะไรมาเยอะก็เลยรู้ว่าคำว่าบ่องสโนดเบียงเนี่ยมันเป็น ฐานทัพของผีมันแปลว่าฐานทัพของผีอะไรอย่างเงี้ย จ่าข้อมูลเนี่ย มาบอกก็คือบอกกับพี่ยักษ์เพราะพี่ยักษ์ได้เบาะแสมาจากที่การเล่นผีถ้วยแก้ว พี่ยักษ์ก็ทำการทำอะไรบางอย่างเป็นซีนพี่ยักษ์โดนกระจกลอยเข้าหน้า ปั๊บเป็นความฝันหรือเปล่าไม่รู้เห็นไหมจ่าก็จะบอกว่าบองสโนดเวียงนะแปลว่าที่ชุมนุมของผี พี่ยักษ์ก็ ไม่รู้ว่าพิธีนี้ทำให้แบบพี่ยักษ์ หลุดเข้ามา แบบเขาเรียกอะไรมาแบบกายหยาบหรือเปล่ามาที่บ่องสโนดเบียงเพราะว่าซีนมันเหมือนจะคล้ายๆแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้าย เขาก็จะต้องหาพิกัดแล้วก็จะต้องมากันเนาะ เป็นซีนที่ ลุยตะลุยป่าล่องแก่งมาแล้ว พี่ยักษ์นำทัพนะเป็นเหมือนแบบถ้าทีมอเวนเจอร์พี่ยักษ์คือกัปตันอเมริกาตัวเดินหน้า เขาบอกว่า ผีชุมยิ่งกว่าผีอีกอะไรเงี้ยมันยิ่งกว่าโมดงขโมยอีกเหรอ <laughs> ผมว่า pattern เหมือนกันเลย เพียงแค่ว่าอันนี้เปลี่ยนสถานที่เหมือนภาค2นั่นแหละ อันนั้นไปดงขโมด อันนี้ไป ดองชโนดอะไรนะ โอ้โหเป็นเจ้าแม่ลัทธิ เป็นเจ้าแม่บางอย่าง เขาเหมือน หน้ากากมาดาระมากเลย รอยผิวหนัง นี่เป็นซีนจ่าประพันธ์ เอาตะกรุดมาทำอะไรสักอย่างสะกดผีเหรอ มีซีนวิ่งหนียอดโดนหลอกแน่มึงพี่ยักษ์ยิงธนูไฟโอ้โห มันสังเกตว่าภาคนี้มันจะมีความแบบ นำเอา วัฒนธรรมท้องถิ่นของคนที่นั่น คนที่ทีมพี่ยักษ์จะไปอ่ะ มาใช่ไหม แบบมันจะมีวัฒนธรรมการยิงธนูวิถีของชาวเผ่าชาวป่าอะไรเงี้ย มีการยิงธนูไฟน่าจะยิงให้สัญญาณอะไรบางอย่างพี่ยักษ์ก็มากับปืนลูกซองของเขานะกระบอกเดิมลูกซองแฝดอะไรเงี้ยเป็นคู่กายคู่ใจ ซีนนี้ เหมือนว่าผีจะเข้าหลังไอ้ยศนะ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า แต่รู้แค่ว่าไปกันหมดเลยนะทีมยอดยศ เราจะเห็น อันนี้ เราจะเห็นนี่มีสองคนนักแสดงที่คนผู้หญิงผมรู้จักว่าผมเขาก่อนหน้านี้เขาเล่นเรื่องไอ้ มิสเตอร์อะไรนะ ที่เล่นกับพี่เต๋ออะ มิ ด็อกเตอร์ไคแม็กและผู้ชายคนนี้ผมไม่รู้แต่น่าจะสองคนนี้จะเป็นคนถิ่นที่อยู่ตรงแถวนั้นอยู่แล้วที่ แถวไอ้ ฐานทัพผีอ่ะแล้วเหมือนพี่ยักษ์ก็ต้องแพ็คทีมตัวเองไปน้องชายหรืออะไรไปกับจ่าประพันธ์ไป สังเกตว่าภาคนี้น้องชายมาด้วยกันแล้วนะ ยอดยศน่าจะโตพอที่จะสู้ผีได้แล้วมีประสบการณ์ ก็พามานะส่วนหนึ่งแก๊งนี้แล้วมาที่หมู่บ้านเนี้ย ก็อาจจะไปเจอกับสองคนนี้ที่เป็นคนแถวนั้นอยู่แล้วที่อาจจะแบบมีจุดมุ่งหมาย อะไรเหมือนกันก็เลยพากัน รวบรวมเป็นทีมเดียวเพื่อเข้าไปเพราะคนนี้เขาเป็นคนพื้นที่อยู่แล้วพวกพี่ยักษ์น่าจะไว้ใจให้สองคนนี้นำทางอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปลุยกัน นั่นแหละเข้าไปที่ไอ้ถ้ำผีอะไรเนี่ย มีซีนต่อสู้ระยะประชิดด้วยนะพี่ยักษ์บวก 1-1 แล้วก็ถอดเสื้อด้วยถอดเสื้อทุกภาคนะครับพี่ยักษ์ แล้วก็เป็นซีนสุดท้ายที่ กลางคืนเลยบรรยากาศวังเวงพี่ยักษ์มีแค่ไฟฉายอันกับอันนึง กับปืนพกใช่ไหมอันนี้พกหรือลูกซองวะ ดูไม่ชัดวะ น่าจะลูกซองแหละลูกซองเดินเข้ามาพร้อมกับจ่อปืนไปที่เป้าหมายเนาะ แล้วกูบอกว่าถามว่ามึงเป็นใคร ก็เป็นหน้ายี่ออกมาแต่แบบน่าจะเหมือนผีจำแรงกายมานะ แล้วพี่ยักษ์ก็ถามย้ำอีกครั้งนึงว่ากูถามว่ามึงเป็นใคร สไตล์พี่ยักษ์นะโหดๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็แบบ ส่องไฟฉายไป แล้วก็เหมือนยิงปั้งไปแต่แบบ เป็นกับดักเนาะพี่ยักษ์โดนกับดักโดนดูดลงไปที่พื้นดินนะ แล้วไตเติ้ลก็ขึ้นว่า ธี่หยด3 1 ตุลาคมนี้ IMAX ด้วย พี่ยักษ์หมัดไฟ ไม่รู้ว่าจะ work ไหมนะ บุกบองสนุดเบียง ผมว่ามันก็น่าสนุกเหมือนเดิมแหละ แต่ไม่รู้ว่ามันจะไปสุดที่ตรงไหน นะ ต้องมารอดูกันสำหรับธี่หยด3ผมว่ามัน pattern เดิมอะ pattern ธี่หยด2แหละ เพียงแค่ว่าเปลี่ยนสถานที่แล้วเป้าหมายก็ต่างกันอันเนี้ย อันธี่หยด2คือไปล้างแค้นไปล่าผีเพราะว่ามึงเคยทำกูแสบ อันนี้คือธี่หยด3เป้าหมายมันก็จะเป็นอีกแบบนึงคือ กูไปช่วยน้องยี่อะไรเงี้ย เอาวะมันก็ pattern เดิมแต่ ก็ไปดูพี่ยักษ์บู๊แหละเนาะภาคนี้ผมรู้สึกว่ายังไงถ้าให้เดาสุดท้ายพี่ยักษ์ก็น่าจะช่วยได้ช่วยยี่ได้อะไรเงี้ย แต่คนในทีมไม่รู้จะรอดกี่คนหรืออาจจะรอดครบหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็น่าจะช่วยได้แหละเห็นไหมเขาไม่น่าจะพากยี่ไปอีกหรอก ในแฟรนไชส์นี้อะไรเงี้ย หรือว่าพี่ยักษ์อาจจะ มองเท่งหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ต้องรอดูนะแต่ผมรู้สึกว่าตัวละครอย่างพี่ยักษ์สามารถเอาไปเล่นในจักรวาล ของค่ายหนังได้เยอะหมายถึงว่าแบบเก็บพี่ยักษ์แกไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องมีเรื่องเสือสมิงเขาขวางใช่ป่ะที่จะต้องไปบู๊ไปอะไรกันก็ต้องมารอดูเนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับ reaction แล้วก็เจาะตื้นธี่หยด3นะว่า เป็นยังไงทุกคนดูแล้วชอบไหมตัวอย่างนี้ ก็สามารถพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะสวัสดีครับ